หลังแชทเจ้าปัญหาแชร์ในโลกออนไลน์เป็นแชทของสส.ก้าวไกลใช้คำพูดคุกคามสาวจนเป็นที่ชัดเจนแล้วว่าสส.คนดังกล่าวก็คือนายวุฒิพงษ์ทองเหลาสส.ปราจีนบุรีพรรคก้าวไกลทำให้เจ้าตัวไม่รอช้ารีบอัดคลิปชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัววุฒิพงษ์ทองเหลาโดยระบุว่าที่ผ่านมาพรรคก้าวไกลได้ตั้งคณะกรรมการทางวินัยสอบกรณีนี้แล้วและเหตุการณ์นี้ก็ผ่านมานานถึง1 ปีครึ่งตั้งแต่ครั้งที่ตัวเองยังไม่ได้เป็นสส.ซึ่งเป็นการแคปภาพเฉพาะบางส่วนมาเสนอต่อสาธารณชน และตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาหลังการเลือกตั้งสิ้นสุดก็มักจะมีกลุ่มคนในจังหวัดปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบตัวเองพยายามดิสเครดิตทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลและของตนเองเพื่อปิดบังเรื่องราวที่กำลังตรวจสอบการทุจริตในจังหวัดขณะนี้พร้อมยืนยันไม่ท้อและจะขอทำงานเพื่อประโยชน์ของชาวปราจีนบุรีต่อไป
ตั้งแต่การเลือกตั้งสิ้นสุดลงเมื่อกลางเดือนพฤษภาคม ผ่านมาถึงเวลานี้นับเป็นเวลา 5 เดือนแล้ว มีกลุ่มคนในจังหวัดปราจีนบุรีตั้งตัวเป็นนักร้องเพื่อตรวจสอบกับผม ในตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมา พวกเขาพยายามดิสเครดิตเพื่อหวังทำลายชื่อเสียงของพรรคก้าวไกลและของผม เพื่อปิดบังเรื่องราวที่ผมกำลังตรวจสอบอยู่ในจังหวัด และอยู่ในขณะนี้ จากข่าวที่ปรากฏมานับเป็นเรื่องที่ 3 ที่บุคคลกลุ่มนี้พยายามขุดคุยข้อมูล เพื่อสร้างประเด็นในการร้องเรียนและสร้างประเด็นในการแชร์ให้ปรากฏในโซเชียล จะเป็นการแคปภาพเฉพาะบางส่วนนำมาเสนอต่อที่สาธารณชน หรือลงมาแชร์ในโซเชียลตามข่าวที่ปรากฏ จากเหตุการณ์ดังกล่าว ผมยืนยันว่าในเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ได้ผ่านมาเป็นระยะเวลา 1 ปีครึ่งแล้วสำหรับแคป ภาพที่บุคคลดังกล่าว หรือกลุ่มคนดังกล่าวได้แคปไปเผยแพร่ ตั้งแต่ผมยังไม่ได้เป็นผู้แทนราษฎร กับผมขอเรียนต่อชาวปราจีนบุรีและสมาชิกพรรคก้าวไกลทุกท่านว่าจากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ไม่ได้ทำให้ผมท้อถอย ในการทำงานแต่ประการใด ทางตรงกันข้าม ที่ยิ่งกลับทำให้ผมยิ่งต้องการตรวจสอบความจริงในจังหวัด โดยเฉพาะเรื่องของการเรียกรับผลประโยชน์โดยใช้ตำแหน่ง ในเฉพาะเรื่องของมลพิษ ในพื้นที่ศรีมหาโพธิ์ สุดท้ายผมขอให้ทุกท่านมั่นใจในการทำงานของผมว่าจะเป็นประโยชน์ต่อชาวปราจีนบุรีและจังหวัดปราจีนบุรี
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะเป็นกำลังใจกันครับ